ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย ตื่นแต่เช้านั่งหลับตาเคลียร์ใจ ทำใจให้โล่งเบาต้อนรับกับวันใหม่ เขียนข้อความแบบยาวส่งพลังความสดใส ถ้าเธอรู้สึกหนาวฉันจะกอดเธอไว้ I want you be the happiest girl มีสุขอยู่ทุกที่ everywhere in the world อยากให้ใจเธอนี้ don't worry ในทางที่เดิน I love you baby คำนี้ไม่มากเกิน ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย อยากเป็นอะไร ฉันค้นไปในใจ คำตอบขึ้นอย่างไว จะสุขใจกว่าใครๆ เพราะจะทำอะไร ถึงไปไกลเป็นแสนไมล์ถ้าไม่มีสุขใจ ไม่รู้จะไปเพื่ออะไร จึงทิ้งทุกอย่างแล้วอยู่กับตรงนี้ ทำใจให้สว่างในทุกๆวินาที มอบสิ่งที่สวยงามให้กับเธอคนดี เธอยิ้มฉันยิ้มตาม อยู่ข้างไม่เคยหนี เธอไปได้ไกลใจฉันก็สุขสันต์เหมือนฉันได้ก้าวไปอยู่กับเธอตรงนั้น นี่แหละคือกำไรในทุกวันที่ฉันทำ เป้าหมายที่ตั้งไว้ฉันทำสำเร็จในทุกวัน ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย ทุกอย่างที่ทำให้สุดใจ ไม่เคยจะเสียดายสุขใจที่ทำให้ความสุขคือกำไร อื่นใดคือผลพลอยได้ ยิ้มเธอที่มอบให้ จะเก็บเอาไว้ไม่ให้หาย